และนี่คือ อาจารย์ คนตื่นนอน
ยังไม่ได้นอนเลย เดี๋ยวเอากระโถนตีปากเลย
และในวันนี้เราจะมาสร้างที่นั่งให้กับท่านอาจารย์ผู้นี้กัน อันดับแรกเราก็จะต้องสร้างฐานที่นั่งแบบนี้ก่อนนะคะทุกคน
เฮ้ยขับให้มันดีๆหน่อยเดี๋ยวกระโถนตีปากเลย
เดี๋ยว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 ใจเย็นก่อน ยังไม่เสร็จค่ะทุกคน เราจะต้องทำการ สร้างจุดถ่ายทอดสดด้วย มันถึงจะเหมือน นี่นะคะ เราก็จะทำการตั้งกล้องไว้แบบนี้เลย เอาเป็นตรงจุดที่นั่งแล้วมันสามารถถ่ายทอดสดได้นะ <laughs> เอาสิ ต่อไปเราก็จะทำการหาอุปกรณ์ที่มันน่าจะได้ใช้ อ่ะ ตรงนี้มันไม่มีไฟนะทุกคน เราก็จะใช้แผงโซลาร์เซลล์ไปเลย
แม่เป็นความคิดที่ดีนะ
โอเค จากนั้นเราก็จะใช้อะไรดีอะมันก็จะมีอุปกรณ์ถ่ายทอดสดมากมายเลยนะคะทุกคน อันนี้คืออะไรใครรู้บ้างบอกที ด้ามยาวๆแบบนี้หรือจะเป็นไฟ แต่มันก็เปิดไม่ได้นะทุกคน เอ๊ะหรือจะเป็นอันนี้ดี จริงๆแล้วนะคะ เวลาที่เราจะถ่ายทอดสดเนี่ย เราก็ต้องใช้อะไรหลายอย่างเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้โทรศัพท์ใช่ป่ะทุกคน มันก็ต้องมีขาตั้งกล้อง แล้วก็ถ้าเกิดว่าวาง iPad แบบนี้ มันก็จะเตี้ยไปอีก อ้าวเก้าอี้หาย
เดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัดทำอะไรให้มันรู้จักการวางแผนหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะคะ ท่านอาจารย์ คือตอนนี้ก็คือเป็นคนที่เพิ่งเริ่มสร้างอะค่ะ <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าอาจารย์ได้แล้ว อันนี้เป็นขาตั้งมือถืออาจารย์จะได้อ่านคอมเมนต์ได้ไง เผื่อลูกศิษย์ลูกหาเขาแบบว่าเมนอะไรมาแบบนี้
อ๋อดีนะดีดีเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะความคิดสร้างสรรค์ไอเดียดีมากเลยอาจารย์ชอบ
ต่อไปนะคะ เราก็จะวางเก้าอี้ เมื่อกี้นี้พี่ซีเห็นเก้าอี้เหมือนอยู่ตรงไหนนะ
เร็วๆเข้าอะไรเนี่ยเจ๊คนนี้ถามว่า มีคนชอบเรียกหนูว่าเจ๊จะให้ทำยังไงดีอ้าวแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะเปลี่ยนจอจานเป็นตอเต่าไหมอ่ะให้เรียกว่าเต้ไหมล่ะฮะหรือเต้ใครเรียกอะไรไปสนใจทำไมฮะไม่ต้องสนใจหรอกอ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ยหนูมานั่งทำไม
หนูเมื่อยค่ะ
มีอะไรจะถามอาจารย์ไหม
คือว่าคุณคืออาจารย์คนดัง
อ๋อจะว่าใช่ก็ใช่จะว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่
อุ๊ย ใช่จริงๆด้วย หนูมีคำถามค่ะท่านอาจารย์ ทำไมผู้หญิงต้องแต่งหน้าด้วยคะ
อ้าวแล้วไม่แต่งหน้าไปแต่งอะไรอ่ะอยากสวยก็แต่งถ้าสวยธรรมชาติอยู่แล้วก็ไม่ต้องแต่งแต่งไม่แต่งมันก็เรื่องของเธอ มีอะไรถามอีกไหม อ๋อคอมเมนต์นี้ถามว่า ส่งงานไปแล้วแต่คุณครูบอกว่าลายมือทุเรศมาก หนูเสียใจมากเลยค่ะจะทำยังไง ไปซักผ้าเลยไปซักผ้าจะได้เลิกเครียดนะ ซักผ้าเสร็จแล้วก็มาหัดคัดลายมือให้มันสวยจะได้ไม่โดนดุเข้าใจไหม อะไรมีแต่คำถามอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจารย์มานะจารย์ไปช่วยเขาก่อนเอ้ยไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจารย์ช่วย เอาหมุนหมุนหมุนเวียนหัวหรือเปล่านั่นน่ะมาเดี๋ยวจารย์ช่วยเองนะเดี๋ยวจารย์ช่วย เอ้ยมาหมุนอะไรตรงนี้ อาจารย์ช่วย
อ้ายฉันอยากจะหมุนด้วยทำตั้งนานอ่ะ
มีอะไรจะถามไหม อ้าวเฮ้ยผีหลอก แล้ววันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาส Merry Christmas นะทุกคน นี่อาจารย์ก็ตามเทรนด้วยนะอาจารย์ก็ใส่หมวกแบบนี้เลยนะ มีคำถามไหมมีคำถามไหม อยากรวยต้องทำไงอยากรวยก็ไปทำงานดิ ไม่ยืนเฉยๆมันจะรวยไหมล่ะ อยากมีเงินต้องทำไง ไปซื้อแบงก์กาโม่มาไปจะได้มีเงิน อยากมีตังค์ต้องทำไง ทำใจมั้ง อยากมีเงินก็ต้องเก็บ ยังทำงานไม่ได้ก็ต้องรู้จักเก็บรู้จักใช้ให้มันพอดี มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นถ้ามีเท่าไหร่ใช้หมดมันก็หมดตัวดิ อันนี้อะไรเนี่ย
อาจารย์คะ เพื่อนหนูเขาชอบหนักมากๆเลยอะเขาแบบว่าซื้อแต่เครื่องสำอางจนไม่มีเงินกินข้าว
อ๋อคอมเมนต์นี้น่าสนใจนะอาจารย์จะช่วยเตือนสติเขาเอง
นี่คือบ้านของเขาค่ะ อาจารย์อยู่ที่หน้าบ้านของเขาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์จะช่วยนะอันดับแรกอาจารย์จะปีนเข้าไปในบ้านมันก่อน เพื่อไปเตือนสติมันเลยนะ
จะดีเหรอคะอาจารย์ตำรวจจะไม่จับอาจารย์เหรอ
อาจารย์เป็นคนดีอาจารย์จะมาช่วยอาจารย์เป็นคนตื่นนาน
หนูเคยได้ยินแต่คนตื่น แต่ว่าอาจารย์ตื่นนานหนูไม่เคยได้ยิน
ตอนนี้ก็จะได้ยินแล้วไง
อาจารย์น่าจะโดนตำรวจจับนะคะอาจารย์ทำให้คนเข้าใจผิด
เฮ้ย ความดีมันทำได้เสมอเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูนะเพื่อนเธอที่แต่งหน้าเยอะๆใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์จะช่วยเตือนสติ จะได้ตื่นนาที สงสัยจะหลับมานาน
แล้วอาจารย์จะทำยังไง
อาจารย์จะปีนเข้าไปในบ้านแบบนี้เลยเข้าไปเลย จากนั้นอาจารย์ก็
เอ๊ะ ขโมย
อ๋อ ยังไม่ทันพูดอะไรเลยเดี๋ยวกระโถนตีปากเลย
Merry Christmas ครับ แล้วก็ Jingle Bell
อ๋อนี่อะไรเนี่ยเป็นเด็กเป็นเล็กทำไมกินกาแฟ
หนูชอบตื่นนานค่ะหนูไม่ชอบหลับ
มีคำถามไหม
ไม่มีค่ะ
นั่งก่อนดิทำเมื่อยก็นั่งเลย โอ้มันแก้วใหญ่ไปไหม
อย่ามายุ่งกับหนูค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบก็ดูใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะแต่ถ้าชอบก็ดูหน่อยเถอะจะได้มีความรู้ใส่สมองสมองเนี่ยมีความรู้บ้างหรือเปล่า ฮะ ต้องหมั่นขยันหาความรู้ใส่ตัวนะโตไปจะได้มีความรู้มากๆเลยสอบได้ที่หนึ่ง
อาจารย์คะ
ว่าไง
เพื่อนของหนูเขาไม่ยอมไปโรงเรียนเขามัวแต่ไปกิ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันอยู่ในห้องอะค่ะ
อ๋อคนไหน
ในห้อง224
เดี๋ยวอาจารย์ไปดูให้ มาเป็นเด็กเป็นเล็กจะมากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กกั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 กกุ๊กกุ๊กกึกกึกอะไรกันฮะไม่ดีนะไม่ดีทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปดูให้นะโอ้ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ไหนห้องไหนห้องนี้เหรอ2 2 4 2 3 6 2 4 8นี่มัน2 2 4โอ้2 คูณ 2เป็นห้อง4เบอร์นี้แน่นอนฟันธง แน่ๆเลยแน่ๆเลยคุยอะไรกัน เป็นผู้หญิง2คนนั่งอยู่แล้วก็มีเด็ก1คนโอ้มีหัวใจ เรื่องนี้สำคัญต้องเรียนก่อนเรื่องความรักเอาไว้ทีหลังเข้าใจไหมฮะ อย่าทำให้พ่อแม่เสียใจเข้าใจไหม ไอ้นี่อาจารย์เอง